มีความเคลื่อนไหวจากชมรมผู้เลี้ยงนก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่ประกาศจุดยืนเรียกร้องปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ กลุ่มผู้เลี้ยงนกปรอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกได้นำนกมาร่วมประชันเสียงที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาภายใต้กิจกรรมสานฝันถอดถอนนกกรงหัวจุกไทยเรียกร้องให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งขับเคลื่อนการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง กรณีนี้ชมรมผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการขับเคลื่อนต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว นำรายชื่อเกือบ 200,000 รายชื่อมอบให้กับสภาผู้แทนราษฎรยืนยันถึงความจำเป็นที่จะปลดล็อกเพื่อให้นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์เศรษฐกิจเต็มรูปแบบและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยยืนยันว่าไม่สนับสนุนการนำนกป่ามาซื้อขายหรือนำมาเลี้ยงโดยตั้งความหวังว่าการปลดล็อกนั้นจะนำไปเป็นการพัฒนาการเลี้ยงนกให้ได้นกที่มีคุณภาพเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่นำรายได้สู่ผู้เพาะเลี้ยงและอาชีพที่เกี่ยวข้อง
เขาจะไม่แบ่งแยกเลยตอนนี้ก็คือว่าเห็นด้วยว่าถ้าสนับสนุนให้สัตว์ตัวนี้ ถอดถอนจากบัญชีลำดับที่ 580 เนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีอาชีพ ที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ครับผม
พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ สส.จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งในคนที่ขับเคลื่อนก็เรียกร้องไปยังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เร่งรัดดำเนินการให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจสร้างรายได้เข้าประเทศคาดว่าอีกประมาณ 2 เดือนจะมีความชัดเจน
อินโดนีเซียหลายประเทศนะตอนนี้ในยุโรปก็เริ่มมีการเล่นเรื่องนกกรงหัวจุกแล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังล้าหลังอยู่มากไม่ยอมเปลี่ยนกฎหมายไม่ยอม ทั้งที่ว่าประชาชนผู้เสียภาษีเขาเรียกร้องมาตลอดก็เลยอยากให้รัฐบาลทบทวน จริงใจหน่อยกับประชาชนขอให้จริงใจหน่อยนะฝากไปถึงนายก แพทองธารด้วย รัฐมนตรีต่างๆด้วยความต้องการของชาวบ้านเขาเสียภาษีต้องฟัง นะครับไม่ใช่ให้เขาต่อสู้มา30 ปีแล้วก็เขาปฏิบัติผิดอยู่
ปัจจุบันนกกรงหัวจุกมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีคุณภาพมากขึ้นแต่ว่ายังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไม่สามารถซื้อขายส่งออกได้อย่างถูกต้องที่ผ่านมามีความพยายามในการเสนอให้ถอดบัญชีนกปรอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแต่ยังมีข้อถกเถียงและยังไม่มีข้อสรุปค่ะ